แซ่บแฮง
งัวน้อยกินฮำพี่น้อง ให้ยานม ให้ยานมก็ให้กินฮำ คือบ่เป่าตาให้แน่ตา เฮ้ย เบิ่งพากันกินเบิ่ง กินดีคัก ฮำใส่กากน้ำตาลพี่น้องเอ้ย งัวน้อยหิวนม ให้กิน พอหายหิว กินดีคัก พากันกินไถเลยเด้นี่ คุณบ่เอาน้ำใส่ให้หม่องมันนี่แน่นั่น บ่ยุบดอกพี่น้อง กินดีโพด หัวอาหารบ่มีให้กินหมด เอ้ย น้องมันนี่แหม กินขี้หลายแต่เบิ่งน้ำตาก็ไหล
บ่กินบ่ขี้หลาย เขาเฮ็ดย่อยหัวใส่หัว หมู่เขากินเขาเงยขึ้น เขาเฮ็ดย่อยใส่หัวแล้วอยู่กลาง
อยู่กลางเขานี่ อีนางน้อยตัวนี้ นางงาม อีน้องเงินอ้อมนี่ตินี่ กินไถใส่หมู่นี่ เอาน้ำไปใส่ให้อีแน่เฒ่าน่ะ มันแห้งหม่องนั้นนั่น
พอแล้ว
ใส่กากน้ำตาลพี่น้อง ให้เพิ่นกิน เอ้ย อย่าซนกันลูก อย่าซนกัน อย่าซนกัน กินนำกัน แม่ลูกอ่อนก็สิจ่อยๆ แน่ พวกแม่เพิ่น หญ้าเจ้าของยังบ่ทันหลายพี่น้อง คันหญ้าหลายก็สิได้กินอิ่มกินเต็มกว่านี้อยู่ดอกแม่เพิ่น แต่ลูกเพิ่นก็ดูแลดีแน่ เพิ่นเด็กน้อยเนาะ ให้กินดุ ให้กินหญ้าแน่ กากน้ำตาลใส่ ฮำแน่ เฟืองแน่ อยู่ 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 ไผล่ะตามาถามหา เบิ่งดากติล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ โตนี้จะแม่นงามคัก น้องมันนี่ก็ดากตุปุอยู่ อันนี้เขาก็สิ แม่เขาก็สิเป็นซาโลเล่เนาะพี่น้องเนาะ เขาก็สิเป็นเนื้อเนื้อแน่ อันนี้บราห์มันบ่ตานี่ บราห์มันลูกผสมอีน้องเงินออม น้องมันนี่นี่ เขากับบราห์มัน โอ้ ไอ
สายนี่เหมือนกัน ผสมกำแพงแสน
อีหยัง เขาเอิ้นอีหยัง ตัวนี้ ชาโลเล่ ชาโลเล่
ชาโลเล่ ก็พอ ซีวาย เอามานี่
พอเขาซีวายได้ น้องมันนี่นี่ น้องเงินเขานั่น กำแพงแสน
กำแพงแสนสองโต ลูกผสม
ลูกผสม โอ้ย เห็นดากงัวก็เป็นตาฮักพี่น้อง เป็นตาตีนี่ ตุปุติปิอยู่ นี่ดากน้องมันนี่นี่ ดากใหญ่ น้องมันนี่ดากใหญ่ น้องเงินเขานี่ก็จะกิน ตื่นตื่นเหย ตื่นหอนแม่ ไปอยู่ทางกลางเทื่อนึง กินอยู่กับพ่อเพิ่น ตื่นขึ้นมาก็ยากอยู่แต่นำลูก หมู่แม่เพิ่นกะสิ แม่ลูกอ่อนกะสิเหี่ยวๆ แน่พี่น้องเอ้ย งัวหน้าแล้ง กะผสมหลายโตละ
สามโตแล้ว
ผสมได้สามโตแล้วพี่น้อง สี่ละหวา
สามแล้ว เหลือสอง
สามบ่
ผสมไปสาม เหลือสอง
ผสมอีแซง ผสมอีนางน้อย
ผสมอีถุงทอง
เออ ถุงทอง เหลือแม่นางงามเพิ่น
แม่อ่อนกำลังออกใหม่ แต่กำลังลูกได้เดือน
แม่ลูกอ่อนกำลังออกใหม่ นางงาม แม่เงินล้านเพิ่นบ่ทันได้ผสมอีก โอ้ เพิ่นบ่ทันได้เป็นสัตว์อีก แต่น้องนี่แม่นี่ แม่เงินอ้อมนี่บ่ทันเป็นสัตว์พี่น้อง เพราะว่ากำลังให้ลูกหย่านม จักขาดมีหยังแหน่บุนี่ ขาดแร่ธาตุแหน่บ่ ยากเป็นสัตว์แท้ อย่าซนกันเด้อ นั่นอย่าซนน้อง ปูนหวงกันกินแล้วพี่น้องเอ้ย หมู่แม่ๆ เพิ่น ให้กินเฟืองยามมื้อเช้า ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ใหญ่สำรวยแชนแนลกับแม่ใหญ่สำรวยแฟนเพจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เฮงๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน ที่มาติดตามแม่ใหญ่สำรวย ถ่ายงัวน่าฮักน่าฮักให้เบิ่งพี่น้อง ตุปุติปิอยู่ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนี่ งัวยังบ่ทันได้พอปีเด้นี่ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ รอชมคลิปหน้าต่อไป เฮงๆ รวยๆ ด้วยจ้า